สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เราใช้เองที่ร้านนะคะ วันนี้ลูกค้าเข้ามาต้องการสีผม ต้องการ drop สีผมนะคะ จากสีสว่างลงมาเป็นโทนส้มนะคะ ตัวนี้คือสีที่ลูกค้าเข้ามา สีก็อยู่ที่ประมาณเบอร์สิบ เบอร์สิบเอ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง drop สีลง ให้เป็นสีส้มเหมือนที่ต้นคลิปนะคะ โดยส่วนตัวแล้วเราใช้สีของ ดี แคท นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Master เป็น Supreme เป็น เป็น ดี แคท ทั่วไปนี่แหละค่ะ เพราะว่าเราคิดว่าเนื้อสีของ ดี แคท มันมี มันมีน้ำมัน มันมี ปริมาณที่ เหมาะสมกับราคานะคะ เพราะว่าร้านเราทำสีผมเริ่มต้นที่ราคา พันกว่าบาท สองพัน สามพัน แล้วแต่ขั้นตอนในการทำนะคะ ความยากง่าย บางรายก็ต้องฟอกก่อน หนึ่งรอบ สองรอบ แล้วค่อยลงสี งั้นเรามาดูส่วนผสมของเคสนี้กันเลยนะคะว่าช่างจะใช้สีอะไรบ้าง แล้วก็ทำงานกี่ขั้นตอนนะคะ เคสนี้เราทำงาน สอง ขั้นตอนนะคะ คือ หนึ่ง ขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องปรับ ปรับโคนก่อน เพราะว่าโคนเป็นสีดำและยาวประมาณ สอง นิ้วนะคะ เราปรับโคนด้วยการใช้สีธรรมชาติเบอร์ เบอร์ สิบสอง นะคะ เพราะว่าวันนี้เช็คห้องเคมีดูแล้วมันมีแต่เบอร์ สิบสอง เพราะว่าแต่ว่าปกตินะเราจะใช้ได้ตั้งแต่เบอร์ แปด เบอร์ เก้า เบอร์ สิบ ขึ้นไป เพราะว่าสีที่ลูกค้าเลือกมามันอยู่ระหว่างเบอร์ เก้า เบอร์ สิบ แต่ออกโทนส้ม ในเทคนิคของเราอ่ะ เราไม่จำกัดว่าจะต้องใช้สีเบอร์ไหน ทำเพื่อที่จะทำให้ออกมาสีที่ลูกค้าต้องการ แต่เราเน้นที่ว่าเรามีสีอะไรบ้างที่ อ่า ที่ร้านเราอะนะคะ เรามีสีอะไรบ้าง เราสามารถผสมสีอะไรได้บ้าง มีแม่สีไหม มีสีเฉดสีใกล้เคียงกันไหม ประมาณนั้น และวันนี้เรามีสีธรรมชาติที่ร้านก็คือเบอร์ สิบสอง เพราะฉะนั้นเอาจึงเอาเบอร์ สิบสอง มาผสมกับ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อที่จะยกระดับโคนผมขึ้นมา หลังจากที่ยกระดับ โคนผมให้ใกล้เคียงกับปลายผมก็น่าจะเป็นเบอร์แปด ยกระดับได้เบอร์แปดแล้วเราก็ล้าง แล้วค่อยมาเป่าแห้งแล้วลงรอบที่สอง ในขั้นตอนการลงรอบที่สองเนี่ย เราจะผสมสีออกมาเป็นสองถ้วยด้วยกัน ก็คือโคนอีกถ้วยหนึ่งแล้วก็ปลายอีกถ้วยหนึ่งนะคะ ส่วนผสมของสีเนี่ยเหมือนกันทั้งสองถ้วยต่างกันที่ไฮโดรเจน โคนเราจะใช้ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ การทำไฮโดรเจน สี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือการเอาไฮโดรเจน สามเปอร์เซ็นต์ กับไฮโดรเจน หกเปอร์เซ็นต์ มาผสมกัน อัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง นะคะ ส่วนปลายเนี่ยเราจะใช้ หกเปอร์เซ็นต์ ล้วน ทำไมจึงใช้ หกเปอร์เซ็นต์ กับ สามเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันเป็นการฝังเม็ดสีนะคะ ขออนุญาตแนะนำกับ บางท่านที่เป็นช่างมือใหม่เข้ามา เข้ามาชมคลิปของเราก็คือ ในการฝังเม็ดสีจะใช้ไฮโดรเจนต่ำ ส่วนการยกระดับสีจะใช้ไฮโดรเจนสูงประมาณนี้นะคะ ส่วนช่างคนไหนที่ทราบแล้วก็ขออภัยด้วย <laughs> นะคะ ไม่ว่ากัน พอลงขั้นตอนทั้งสองขั้นตอนเสร็จแล้ว แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาทีได้นะคะ เพราะว่าเราก็นับเวลาใน ในตอนลงด้วย แต่ถ้า ลูกค้าไม่รีบ ลูกค้ามีเวลานั่งได้ก็ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีก็ได้อยู่ในการฝังเม็ดสี แต่ของเราเนี่ยเรามานวด เราทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบห้า นาที แล้วก็มานวดที่เตียงสระ นวดสีที่เตียงสระอีก สิบ นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ ทำไมถึงต้องนวดสี คือ การนวดสีให้ การนวดสีกับครีมนวดนะคะ มันจะทำให้สีเรานวลขึ้นนะคะ เราส่วนใหญ่แล้วเราก็ใช้เทคนิคนี้เป็นประจำในการทำสีโทน โทนเข้ม โทนน้ำตาล <coughs> แต่ถ้าเป็นสีที่ ที่เป็นสีสว่าง สีเทา สีพาสเทล ก็นวดไม่นานเท่าไหร่ บางทีก็ไม่ได้นวด แต่จะเป็นการ อ่า บางทีก็จะไม่ได้นวดกับครีมนวดนะคะ จะเป็นการนวดกับแชมพูเพื่อล้างสีออก เพราะว่าถ้าเป็นสีเทาหรือสีพาสเทล เราจะลงสีให้เข้มกว่าสีที่เราจะใช้ อ่า ให้เข้มกว่าสีที่ลูกค้าต้องการประมาณ หนึ่งถึงสอง เบอร์ เคสนี้ของเราราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ เป็นการทำสีสองขั้นตอนบวกทรีทเมนต์ให้ด้วย แล้วก็ตัดแต่งเล็บปลายนิดๆนะคะ และก็ขออนุญาตฝากร้าน ร้านของเราตั้งอยู่ที่พัทยาใต้นะคะ แถวหน้าวัดชัยมงคล พัทยาใต้ ทางลง Walking Street เผื่อเพื่อนๆคนไหนมาเที่ยวพัทยาก็ฝากแวะมาทักทาย แวะชมใช้บริการกันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามการชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ